สวัสดีค่ะแฟนๆ SF ฟรีนสโรชาค่ะ
เบกกี้อัมสตรองนะคะ ตื่นเต้นมาก
ใช่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ดูหนังกับแฟนคลับด้วย
ใช่
แบบฉายเต็มๆเลยวันนี้
ก็สนุกมากวันนี้ก็ดูไปอีกรอบ แล้วก็รู้สึกว่าก็เก็บ detail ได้อีกเยอะเลยค่ะ
ให้ทุกคนเห็นผลงานที่เราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นความตั้งใจของพวกเรา แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยนะคะ
We are here to support you.
We share the same language of love. Yeah, so thank you, thank you so, so, so much for your support. อยากชวนทุกคนมาดูนะคะ เข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ
ใช่ครับ กินป๊อปคอร์น